មកអើយរ៉ាអាវ
เที่ยวสังขละบุรีรอบนี้เราพามานอนแพติดสะพานมอญแบบใกล้สุดๆ ที่แพชลธารสังขละบุรีค่ะ เราจอดรถไปตรงข้ามสวนแมกไม้รีสอร์ทแล้วที่พักเนี่ยจะให้3ล้อมารับนะแพเนี่ยจะห่างจากจุดที่จอดรถประมาณ
นะคะ
200 เมตร มาถึงสะพานมอญเนี่ยข้างๆก็จะมีทางลงไปที่พักก็คือใกล้สะพานมอญมากๆ ไม่ติดท่าเรือ ไม่มีคนเดินผ่านหน้าห้องส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ที่นี่ยังไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักนะคะ
ค่ะ
ห้องที่เราพักเนี่ยก็คือห้อง 101 ห้องพักน่ารักมาก มูใจมูจิ มีแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีทุกอย่างครบครันเลยค่ะแทบจะไม่ต้องขนอะไรมาเลย
ค่ะ
มาตัวเปล่าก็ยังได้นะที่พักเนี่ยเขาจะมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มีน้ำแข็งให้ห้องละ1ถุง มีชูชีพให้ใส่ มีเรือคายักให้พาย เย็นๆก็มาพายคายักชมวิวสะพานมอญกัน บรรยากาศโคตรดี แล้วก็สั่งหมูกระทะมาทานได้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเตาย่างแล้วก็มีเตาถ่านให้ ตื่นเช้ามาก็แปลงร่างเป็นหนุ่มมอญสาวมอญ ประแป้งธนาคาร พร้อมชุดใส่บาตรที่ทางที่พักเขามีให้นะคะ จุดใส่บาตรก็อยู่ตรงสะพานแดงข้างๆสะพานมอญเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาทานเซตอาหารเช้าที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้ อลังการมากๆเลยค่ะ8 โมงเช้าเนี่ยก็นั่งเรือเที่ยวชม3วัด unseen กันต่อ เรือเนี่ยก็จะมารับตรงหน้าที่พักเลยนะคะ เรือแบบเหมาลำเลยค่ะ นั่งเรือช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศดีนะคะ วันแรกที่มาเนี่ยก็จะเป็นวัดของชาวมอญ ก็คือวัดวังวิเวการาม หรือวัดหลวงพ่ออุตมะค่ะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะลดเราสามารถเดินลงไปได้เลยนะคะ แต่นี่เรามาช่วงหน้าฝนนะคะ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ
วัดต่อมาก็จะเป็นวัดไทยนะคะ ชื่อว่าวัดสมเด็จเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็จะมาเจอกับโบสถ์เก่าแก่ แล้วก็มีรากไม้ปกคลุมดูขลังมากเลยค่ะ ด้านในเนี่ยมีพระพุทธชินราชองค์จำลองอยู่ด้วยนะคะ วัดที่ 3 ก็คือวัดของชาวกะเหรี่ยงนะคะก็จะมีชื่อว่าวัดศรีสุวรรณารามค่ะ
ค่ะ
วัดนี้เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ต่ำกว่าวัดอื่นๆ วันที่มาเนี่ยก็จะเห็นอยู่แค่นี้เลยค่ะ ตัวโบสถ์เนี่ยจมอยู่ด้านล่างเลย ได้มาพักที่แพชลธารครั้งนี้เนี่ยก็คือครบมากๆเลยนะคะ อยากจะนอนต่ออีกหลายคืนเลย ใครอยากมาพักที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดแล้วก็ราคาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ระวังเพจปลอมด้วยนะคะ